อย่าแค่อยู่ให้พ้นวัน แต่จงอยู่ให้มีความหมาย ชีวิตไม่ควรเป็นแค่การนับวันให้ผ่านไป แต่ควรเป็นการใช้แต่ละวันเพื่อสร้างบางสิ่งให้เกิดขึ้น เพราะทุกเช้าที่ลืมตา คุณไม่ได้แค่รอดมาอีกวัน แต่คุณได้รับโอกาสครั้งใหม่ ที่จะรักให้มากขึ้น เติบโตให้มากขึ้น ให้ให้มากขึ้น และเปลี่ยนแปลงโลกเล็กๆรอบตัว อย่าปล่อยให้วันวานผ่านไปโดยไม่มีความหมาย เพราะสุดท้ายความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากวันธรรมดาที่คุณตั้งใจใช้มันอย่างเต็มที่ จงใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย เพราะการอยู่ให้มีความหมาย คือของขวัญที่แท้จริงของการมีชีวิต ฝากไว้ให้คิดครับ